สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ เอาแมวบังนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับเกม forager กันอีกรอบหนึ่งนะครับ และก็วันนี้เนี่ยเราจะพบเจอกับตัวอะไรบ้างนะครับ นี่ part ที่แล้วเจอกับอีเจตรงนี้นะครับ part ก่อนหน้านี้ก็เจอกับคุณลุงตรงนี้นะครับ part นี้จะเจอกับตัวอะไร เรามาติดตามชมกันในเกมกันเลย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมเลเวลสิบแปดแล้วนะครับ ผมสามารถอัพ skill ได้แล้วเหรอ ไหนดูซิว่าผมจะอัพ skill เป็นอะไรดีนะ เอ่อ การหลบหลีก การปรุงยา เวทมนต์ การดูดพลังนะครับ การตกปลา การกินแร่ การ เฮ้ย ผมว่า ผมว่า อันนี้การต่อราคา อืม ผมว่าเอางานผลิตไหมครับ โรงงานผลิตนะ งานสิ่งประดิษฐ์นี่ปลดล็อกอะไร เหล็กก้าหลวงกับผ้าหลวง ผมว่ามันต้องใช้แน่เลย ผมเอาอัพ งานสิ่งประดิษฐ์มาก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้เหล็กก้าหลวงกับผ้าหลวงนั่นมันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ งานถลุงเตาหลอมนะครับ สำเร็จ เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีเหล็ก โอ้ เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค work นะครับ ต่อไปผมอัพอันนี้ดีกว่านะครับ นี่ ไองานผลิตนะ ปลดล็อกโรงงานนะ ผมอยากรู้ว่าโรงงานเนี่ย มันจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ นี่สายอุตสาหกรรมน่าจะใกล้เต็มแล้วนะ เอาลองดูนะครับ เอาละต้องเริ่มฟาร์มก่อน ตอนนี้ผมขาดของอะไรที่ผมยังไม่ได้บ้างอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสพติดเกมครบสามชั่วโมง เฮ้ย นั่นมัน มัน นั่นมัน นั่นมัน โอเค ทีเดียวนะครับ เฮ้ย แล้วตอนนี้ผมมีวิธีปั๊ม ปั๊มเงินด้วยอะ ดูดิ อย่างโกงนะครับเนี่ย ยิงเข้าไปหาไอ้เจนี่นะ เนี่ยครับ ได้ตังค์รัวๆครับเนี่ย ฟาร์มเงิน ฟาร์มเงิน ซื้อเกาะได้สบายเลยนะ โอเค ไปเปิดนี้ก่อน นี่ไง แล้วเดี๋ยวผมจะลองซื้อเกาะดูไหมครับ ซื้อเกาะเพิ่มแล้วกันนะ เพราะว่า ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวดูก่อนนะ เกาะไหนมันถูกๆบ้าง อันนี้ห้าร้อย อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบ อันนี้อ่ะเก้าร้อย โอเค สามร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยซื้อสองร้อยเจ็ดสิบก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ แล้วมันคืออะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวก่อนนะผมเตรียมดาบไว้ก่อน มันจะต้องมีการผจญภัยเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เอ่อ เอา นี่นี่นี่ไปทางนี้ได้ครับ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวก่อน โอเค เราสามารถลงไปได้เหรอ อันนี้เป็นรูปจอบนะครับ จอบ กด E ลงไปเลย อุ้ย มันเป็นฟาร์มเหรอครับ กด E ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผลิต ทุยพิพิธภัณฑ์นะ อ๋อ เข้าสู่ผลิตภัณฑ์เฉย ตอนนี้คอลเลกชันของเราค่อนข้างจะไม่สมบูรณ์นะ ช่วยฉันเติมเต็ม bundle ได้ตามสบายเลยนะ คุณอาจจะได้รับรางวัลสำหรับการเล่นจบในแต่ละ bundle อ๋อ นี่คือ bundle นะครับ ของป่านี่ต้องการอะไรบ้างนะ เยลลี่ โอเค ผมต้องเอาเอาของมาให้เขาใช่ไหมครับ ซีตัส เยลลี่ ดอกไม้น่าจะมีแล้วนะครับ แต่อันนี้ยังไม่มีนะ โอเค นี่นี่ของเรื่องของของป่า โอ้ ดูอิดผมมีนะครับ โอเค แล้วก็การทำกับดัก อ๋อ นี่จับหิ่งห้อยนะครับ เดี๋ยวพี่จับด้วงจับด้วง จับ fairy ห้าตัว โอ้ จับ fairy ได้นะ การทำอาหารอย่างนั้นเหรอ โอ้ ผมยังไม่มีเลยนะ เล่นแร่แปรธาตุครับ อ่า bundle นี้ ใช้อะไรบ้าง โอ้ ต้องทำขวดยานะ ผมยังไม่มีขวดยา แล้วก็โบราณคดี โบราณคดี อุ้ย ไข่ไดโนเสาร์ผมไม่มี แต่เอ้ย ผมมีอันนี้แล้วเนี่ย โอเค ก็ปลามงปลาหมึกอะไรยังไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ โอ้โห มันอีกยาวเลยดิอย่างเงี้ย งานก่อสร้าง โอเค ต้องใส่ของไปนะครับให้เต็มนะ ตอนนี้เรามีแค่นี้ อ่ะ เหล็กกล้าใส่ไปก่อน สามอัน เอ่อ การขุดแร่ แร่พวกนี้เรามีอยู่เนาะ ใส่ไปเลย จบ bundle หนึ่งอัน อันนี้ทองจบ bundle ครับ จะได้จบไปทีละอันนะ ไอ้พวกนี้จริงๆเรามีนะ แต่ว่าผมเก็บไว้อยู่นะ ผมต้องเอามาจบ bundle ว่ะ เก็บไว้ในห้องเก็บของนะครับ ไอ้การทำฟาร์มนี่ก็ นี้จบ bundle ไปก่อนแล้วกันนะ มี bead แต่ว่าอยู่ข้างนอกนะ โอเค อ๋อ ถ้าทำ bundle ได้เราจะได้ของเนาะ โอเค น่าสนใจครับ เฮ้ย เจ้าหัวกะโหลก มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ นี่แตกไปเลยนะครับ โอ้โห ผม ผมต้องมาทำ bundle ในพวกนี้อีกแล้วเนี่ย เอ่อ ผมจะต้องหาของนะครับ ทำ bundle นะ ซึ่งอาจจะไม่ครบในตอนนี้หรอก มันอาจจะแบบอีกนานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันแล้วกันนะ ตอนนี้มีตังค์อยู่อีกเจ็ดร้อยนะ ผมคิดว่าผมอาจจะเปิดอีกสักเกาะหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ quest มาทำนะ เอ่อ ขุดเจาะไปก่อนแล้วกันนะ แป๊บหนึ่งขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ เอาล่ะ เรามาซื้อเกาะใหม่กันดีกว่านะครับ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่เนาะ สามร้อยยี่สิบ อย่างนั้นเหรอ สองร้อยแปดสิบ เอา สองร้อยแปดสิบ ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้เลย เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ไหนไปดูซิว่ามันทำอะไรได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสลาม บอบอบอสลามบอ โอเค เฮ้ย อันนี้ผมจับได้นี่หว่า fairy ใช่ไหม นี่ไง จับมาเลย เอ่อ โอเค แล้วก็อันนี้คืออะไรครับ เอ้า กดใช้ โอเวรกรรม ไปกดใช้เฉย ตีเหรอ กด E อ๋อ E หนึ่ง อันนี้ปะ สอง สาม สี่ เย้ เฮ้ย ทำไมมันง่ายอ่ะ โอ้โห ปริศนา easy นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะต้องไปทำกุญแจใหม่ก็เหรอ เดี๋ยวผมไปทำกุญแจแป๊บนึงแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เอาล่ะ ผมได้กุญแจมาแล้ว ไปเปิดตู้กันดีกว่านะครับ ดูว่าเราจะได้อะไร เป็นของขวัญ เอาเปิดไม่ได้ เวรกรรม ต้อง เอ่อ เพิ่มหน่อยนะครับ นี่ อ่ะ โอเค เพิ่มสะพานนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไปเปิดกุญแจ เปิดไปเลย ได้คริสตัลเลยครับ ลูกแก้ววิญญาณครับ ใช้เพื่อเพิ่มค่าพลังของคุณ ลูกแก้ววิญญาณนั่นเหรอ กดใช้เพื่อเพิ่มค่าพลัง ลองใช้ด้วยไหม อ๋อ เราสามารถเลือกได้ครับ เพิ่มเลือด เพิ่มพลังงานถาวรนะครับ หรือว่าเพิ่มความเสียหาย หรือว่าจะกดเพิ่มเลเวลทันที อืม ผมเพิ่มเลือดดีกว่านะ ผมว่านะ เพิ่มเลือดน่าจะดีกว่านะครับ เพิ่มเลือดละกัน ตอนนี้ผมมีเลือดสี่หลอดแล้ว โอ้ยดีว่ะ เจ๋งนะเนี่ย แต่ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่สี่ร้อยห้าสิบครับ ผมสามารถเปิดเกาะได้อีกนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมหาเปิดเกาะดีกว่าครับ เพราะว่ามีคนแนะนำมานะครับ ว่าให้เปิดเกาะเยอะๆนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเองก็ยังอยากได้ไอ้ตัวนั่นด้วยอะครับ ตัวอะไรนะ ที่มันเป็นด้วงอะ ด้วงใช่ไหม เต่าทอง เออ ผมอยากได้เต่าทองนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวสรรหาเปิดเกาะเอาดีกว่านะครับ เอ่อ เต่าทองแถวนี้มันไม่มีอ่ะ เนี่ยผมหามานานแล้วนะ เต่าทอง เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเกาะ โอเค กินหน่อยดีกว่า เมื่อกี้อยู่ดีผมก็เสียเลือด โอเคครับ อ่ะ อาจจะหิวเกินนะครับ เสียเลือดเลย เปิดเกาะกันดีกว่าฮะ ตอนนี้ เอ่อ เฮ้ย มันมีลงไปข้างล่างอีกเหรอเนี่ย สี่พัน โอ้เกาะอันนี้ห้าร้อยนะครับ สามร้อยยี่ สามร้อยห้าสิบ เอา สามร้อยยี่ก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ย เกาะนี้เป็นเกาะไอ้นี่ว่ะ ทำ quest อีกแล้วครับ เดี๋ยวก่อน ดู ดูก่อนนะ มันเป็น เอ่อ ลุงกินน้ำอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันคือ quest อะไรเหมือนกันนะ ขึ้นไปยังไงอ่ะ ขึ้นไปไม่ได้ อ๋อ มันติดไอ้นี่ โอเค ลุงกินน้ำครับ ดูจากสีแล้วเป็นยังไงบ้าง อ่า อาจจะต้องทุบตามสีหรือเปล่า ไม่แน่นะ โอเค อ่า อันนี้ อันนี้ ใช่ไหม แล้วก็ อันไหนอีก อันนี้เหรอ อันนี้ อันนี้ เอาผมมั่วว่ะ ผมมั่วแล้ว มั่วสีแล้ว ต้องไปอันนี้ อันนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ อันนี้หรือเปล่า แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเค ได้แล้ว นี่นะครับ ดูจากสีนะ เรียงจากข้างบนมาข้างล่างนะครับ โอ้ ไม่มีกุญแจอีกแล้วอ่ะ ผมต้องไปเอากุญแจอีกแล้ว เอาล่ะ ผมได้กุญแจมาแล้วนะครับ ไปเปิดกันดีกว่านะครับว่าผมจะได้อะไร เปิดเลย ได้เป็นหมวกฮะ หมวกทรงสูงนะครับ เหรียญมีค่าเพิ่มขึ้น ห้าสิบ โอ้ my god เอ้า แล้วหมวกอ่ะ ไหนอ่ะ หมวกทรงสูงไหนวะ เหรียญมีค่าเพิ่มขึ้น ห้าสิบ หมวกทรงสูงผมไม่เห็นมีใส่เลย หรือว่าผมต้องคราฟเหรอ อ่ะ แล้วกระเป๋าที่หลังผมหายไปไหนอะ ยังอยู่ไหมอ๋อ ยังอยู่ แต่หมวกทรงสูงไม่อยู่ครับ ไหนวะ เราจะใส่ได้ไงหมวกทรงสูง หรือว่าต้องไปคราฟก่อนวะ ลงตลาดเวทมนต์ฟาร์มก็ไม่มี โอ้ my god อุตสาหกรรมก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวดูดิ ในโต๊ะนี้มีอะไรบ้าง ตู้จัดแสดงว่ะ เฮ้ย ตู้จัดแสดงก็เท่ดีนะ ถนนถนนมานั่งประตูรั้วคบเพลิง ตู้จัดแสดงเรายังไม่จัดแสดงอะไรก็อย่าเพิ่งไปทำมาเลยนะครับ เปลืองของอ่ะ ทำปลามาก่อน แล้วก็ ขวดโหลครับ ขวดโหลสูงสุดไปเลย แล้วก็ ไหนว่าหมวกไม่เห็นมีเลยนะ หมวก นี่ผมอยากทำเป้ขนาดกลางครับ มันจะต้องเอาหิ่งห้อยห้าอันนะ หนังยี่สิบครับ โอ้โห ไปหาหนังมาจากไหนเนี่ย เยอะแยะ เฮ้ย มีตัวอะไรมาบ้านเราก็ไม่รู้ครับเนี่ย ไหนดูดิ เฮ้ย เขามาขายของ โอ้โห ตาแห่งอสรพิษ โคตรแพง สามพัน เอ่อ ชิ้นส่วนแห่งดวงดาว เก้าสิบเอ็ดบาท ไม่เอาอ่ะ ไม่มีตังค์ครับ ขายนี่แหละ อื้อ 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 โอเค ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ไปเลยนะครับ โอ้โห มีแต่คนแบบโหดๆทั้งนั้น อีเจ๊ก็โหด โอ้ยเกาะอีเจ๊ของเต็มเลยครับ ขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ผมสามารถประดิษฐ์ค้อนได้แล้วเพื่อนๆ ค้อนนะ ลองประดิษฐ์มาดูนะครับ เผื่อค้อนจะทำอะไรได้นะ ตอนนี้ผมซ่อมของไม่ได้ว่ะเนี่ย ดูดิ ของจะแตกนะ ผมอาจจะต้องเอาค้อนมาซ่อมนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะซ่อมได้หรือเปล่านะ ต้องลองดูนะครับ เอ้ย แล้วตังมีสี่ร้อย เดี๋ยวเปิดเกาะอีกเกาะหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ เปิดให้หมดทุกเกาะไปเลยนะ ตามคำแนะนำของเพื่อนๆนะครับ ดูดิว่าเราจะเป็นราชาแห่งเกาะสุดท้ายลาฟเทลได้หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห แล้วไปทุบสะพงสะพาน โอ้ เมาส์ผมมันเร็วเกินอ่ะ โอเค ไปทุบสะพงสะพานเฉย เอ้า เฮ้ย มันซ่อมตัวเองได้ด้วยเหรอ สะพานอ่ะ แล้วทำไมอันนี้มันไม่ซ่อมตัวเองวะเนี่ย รอค้อนก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้ซ่อมได้นะ อู้เลเวลสิบเก้าแล้วครับ อัพ เอ่อ โรงงานใช่ไหม เดี๋ยวลองอัพโรงงานดูครับ เป็นสายโรงงานนะครับผมนี่ อันนี้เลยนะครับ งานผลิต ปลดล็อกโรงงานมา ฟิง โอเค ด้านบนคือ เฮ้ย ทางรถไฟเหรอ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย แสดงว่าด่านมันยังเหลือเยอะเลย อีกไกลเลยเหรอครับ โอ้ บูทกับถุงมือผมก็ยังไม่มีนะ เออ บูทกับถุงมือด้วยครับ นะอัพนะ เอ๊ะ แต่มันไม่มีไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีเลี้ยงสัตว์ไหม เดี๋ยวผมขอกิน กินข้าวก่อน มันมีเลี้ยงสัตว์หรือเปล่าครับ น่าจะมีนะ เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยเราจะเอาหนังจากไหนมาเยอะแยะนะครับ หาก่อนนะ มันจะต้องมีสักสิ่งที่แบบสามารถที่จะคราฟ เอ่อ เลี้ยงสัตว์ได้แน่เลยครับ อันนี้ก็ไม่น่าใช่นะ อันนี้อ่ะ อันนี้ก็ไม่น่าใช่นะครับ โอ้ อยากได้ขั้นสอนคริสตัลต้องทำยังไงครับ แก้ว ยี่สิบ อัน กะโหลกใหญ่ไม่มี เหล็กกล้ากับดัก อืม พวกกระดูก แท่งทองเรามีแล้วนะ ขาดเต่าทองห้าตัวเนี่ยผมไม่รู้จะหาจากไหนนะครับ อืม พลั่วน้ำงั้นเหรอ พลั่วน้ำไอ้ไนท์เชดผมมีแล้ว โหลใส่น้ำผมมีว่ะ เอ่อ การขุดจะได้ดินได้รับน้ำ อ๋อฮะ จะทำให้ดินได้รับน้ำเหรอ อ๋อ ก็ปลูกเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้เหรอ โอเค ก็ดีนะ เฮ้ย นี่ไงได้ค้อนมาแล้วครับ ค้อนนะครับ ใช้ซ่อมสิ่งปลูกสร้าง อ่า จริงด้วย จริงด้วยครับ ซ่อมสิ่งปลูกสร้าง เอาซ่อมไปเลยครับ อ๋อ กลับมาดีเหมือนเดิมนะ สิ่งปลูกสร้างของข้า อันนี้มันคือเต็มยังอ่ะ เต็มแล้วใช่ป่ะ เต็ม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  โอเคนะครับ ต้องซ่อมสิ่งปลูกสร้างหน่อย ชอบไปตีโดนนะ โอเค โอเค ผมไม่รู้ว่าค้อนทำ damage ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องลองกับพวกสรรพสิ่งสรรพสัตว์ไม่ได้แล้วครับ ค้อนทำ damage ไม่ได้แฮะ เอ่อ ตีแร่ได้ไหม ไม่ได้เว้ย โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะต้องซื้อเกาะเพิ่มอ่ะ ผมมีตังอยู่ เอ่อ สี่ร้อยนะครับ ก็อันน่าจะเป็นเกาะนี้นะ สามร้อยห้าสิบ เฮ้ย เกาะนี้มีวัวครับ เอาแล้ว มันคือวัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ผมจะไปยิงมันตอนนี้ นี่ไงเรา นี่ไงเรา โอ้ แล้วก็มีเป็นหลุมศพอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เอ้ยชึบอย่าอย่า อย่าเด้อ Foraging Obelisk Foraging Obelisk Obelisk หาของ ได้ เอ็ก พี เพิ่มจากการเก็บสมุนไพรและพืชผล โอเค ก็คือถ้าเราเก็บ พวกต้นไม้เราจะได้เงิน เอ้ย ได้ เอ็ก พี เพิ่ม โอเคครับผม เปิดมาเลยนะ อ๋อ มันเป็นรูนเหรอ นี่ครับ แปดนาที เก้านาทีเนี่ยนะ ตอนนี้ต้องฟาร์มเลยครับ มา ถ้างั้นเดี๋ยวผมฟาร์มก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เพื่อนมันตามมาข้างล่างด้วยอ่ะ ตัวเนี้ย โหแล้วขายของอย่างแพง อันนี้ร้อยกว่านะ ร้อยสิบแปด เอ้ย ผมมีตังค์ว่ะ ซื้อมาอันหนึ่งแล้วกันนะ ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะ ซื้อไว้ก่อนแล้วกันนะ นี่นะไอ้วัว นี่นะ ขอหนังหน่อย อ่ะ ผมต้องฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ เรามาเช็คดูซะหน่อยดีว่าตอนนี้เราสามารถสร้างอะไรได้เพิ่มบ้างนะครับ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะ นี่ฮะ เป็นโรงงานไว้ ใช้เหล็กกล้าหลวงห้าอันครับ แล้วก็ โรงงานเนี่ย เหล็กกล้าหลวงเราอัพ เราใช้ไงวะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ โรงงาน ใช้เหล็กกล้าหลวงเหรอ เหล็กกล้าหลวง เหล็กกล้าหลวงใช้อะไรบ้างครับ โอ้โห หยกโทปาส โอเค ผมต้องใช้เหล็กกล้าใช่ไหม โอเค เอ่อ ผมคราฟเหล็กกล้ามาก่อนนะครับ คราฟทั้งหมดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ เอาดี เอาดี แล้วก็ คราฟเหล็กมาด้วยนะครับ เหล็กเยอะๆนะ อ่า คราฟมาสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ ไปทำแร่เหล็กมาเพิ่มสักหมดเลย โอเค ฟาร์มต่อ รัวๆ เฮ้ย นี่ไง ตรงนี้มีผลิตอาหารสัตว์ด้วย ผมว่ามันต้องเอาไปใช้อะไรสักอย่างแน่เลยครับ เฮ้ย มันกินอึด้วยเหรอ สัตว์กินอึด้วยนะ เออ ผมว่าต้องเอาไปเลี้ยงอะไรสักอย่างแน่เลย เพราะว่า มันมีวัวอยู่บนเกาะเราครับ แต่ว่า กว่ามันจะเกิดนะ มันเกิดนานนะครับ แล้วก็ ตายแล้วก็ได้หนังน้อยด้วยนะ ผมจะต้องใช้หนังเยอะมากเลย ผมว่าต้องใช้อาหารสัตว์แน่เลยครับ เดี๋ยวต้องลองดูนะ อุ๊ย โอ้ ผมชอบไปเพลินๆนะ ไปทุบสะพงสะพานเราทิ้งหมด เดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าอาหารสัตว์นี่มันจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะ อืม แล้วผมมีอันนึงนะ ให้ดูดิ นี่ผมมีวัวตรงเนี้ย อุ้ย ให้มันกินแล้วได้ขี้มา <laughs> โอ้ ให้วัวกินแล้วได้ขี้มาครับ โคตรกาก เปิดอีกนะ อันนี้เป็น เอ็ก พี จากการพืชผลิต ผลผลิตทางการพืชนะครับ นี่ ทางการพืช พวกพืชพันธุ์อะไรต่างๆนะครับ เราจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะ เออ รวมถึงต้นไม้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ นี่ นี่ ดอกไม้อะไรพวกนี้ได้แน่นอนนะครับ ผมใกล้เวล up แล้วนะ ผมจะ up อะไรสักอย่างหนึ่ง รอขอเวลก่อน ใกล้ละ เฮ้ย ผมได้หยกมาสองแล้ว โอเค ผมทำไปเหล็กก้าหลวงได้แล้วนะครับ โหมัน craft โคตรนานเลยนะครับ เหล็กก้าหลวงเนี่ย โอเค กินก่อน ต้องกินก่อนนะครับ นี่ ใกล้ละ กิน กิน กินเข้าไป โอ้โห จะหมดแล้วเนี่ย ของอะ โอ้ กดผิด เลเวลยี่สิบแล้ว เดี๋ยวเรามาอัพกันดีกว่านะครับ ว่าจะอัพอะไรดีนะ โอ้ my god แป๊บเดียว เลเวลยี่สิบแล้วนะครับ มีแต้ม skill หนึ่งนะ อัพกันดีกว่า skill งั้นเหรอ อืม ตกปลากินแร่ หาแร่เนี่ย อันนี้เหมือนสำคัญนะครับ เพราะว่าไอ้แร่หายากเนี่ย มันได้พลอยจากหินที่เราขุดเนี่ย ค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเราเอาไปเนี่ยก็จะดีมากนะ เดี๋ยวผมดูอย่างอื่นก่อนนะ อย่างอื่นก็เป็นงานถลุงก็ทำงานเร็วขึ้นใช่ไหมครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นหัวรจักรยังไม่ต้อง เครื่องขุดก็ยังไม่ต้องนะครับ อืม ถ้างั้นผมว่าตอนนี้ที่ดีที่สุดน่าจะเป็นอันนี้นะ หาแร่นะครับ เอานี้แล้วกัน โอเค โอ้ มีอัพมาอีกนะครับ งานฝากเงินนะ ปลดล็อกเหมืองหิน โอ้ ทำเหมืองได้ด้วย เอาแล้ว สบายแล้วครับ เวลหน้าเราจะมาทำเหมืองหินดีกว่านะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อน หุย วัว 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 วัวสองตัวเลย โอ้ย วัวโคตรเยอะ เกิดอะไรขึ้นกับเกาะนี้ครับ วัวโคตรเยอะเลยครับ ผมต้องการจัดการฆ่าวัวก่อน เฮ้ย ผมเอาธนูยิงวัวเลยครับ ผมได้เงินด้วยนะ อื้อ อื้อ โอเค เอาธนูยิงวัว นี่ไง นี่ไง นี่ไงแล้ว ได้เงินด้วย นี่ไงล่ะ โอเค กินก่อน โอ้โห ให้อาหารสัตว์แล้วมันได้อึเฉยเลยครับ ผมไม่อยากได้อึอ่ะ เอามาทำอะไรก็ไม่รู้นะ เออ อยู่ดีต้องให้อาหารสัตว์ได้อึเฉย เอาอึมาทำอะไรปุ๋ยเหรอ ผมยังไม่รู้เลยนะครับ นี่ได้หยกมาอีกแล้ว โอเค ถ้าไม่ ถ้าไม่อัพนี่มันจะหายากในพวกนี้ พวกพลอยต่างๆนะครับ โอ้โห ตอนนี้ผมฟาร์มมันเนิ่นนานมากครับ ตอนนี้ผมมาสามารถสร้างโรงงานได้แล้วนะ เออ โรงงานจะเอาไว้ตรงไหนดีอ่ะ ผมว่าไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มันเป็นพื้นที่ที่ผมขี้เกียจเดินเข้าไปฟาร์มนะ เออ ก็วางทับไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเช็คดูหน่อยนะนะ ว่าโรงงานมันทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ อ๋อทำพลาสติกไฟเบอร์กลาสนะครับ แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ชุดอุปกรณ์ซ่อมแซมนะ เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นตัวขุดนะครับ โอ้โอ น่าสนใจแฮะ แต่ว่า ว่าแต่ว่ามันทำยังไง โอ้โห เหล็กกล้าจักรวาล <laughs> เหล็กกล้าหลวงยังยากเลยนะครับ เหล็กกล้าจักรวาลเลยวะ สุดยอดเลยครับ ไฟเบอร์กลาส เอ่อ แก้วกับพลาสติก โอเค พลาสติก ต้องได้น้ำมันก่อนนะ โอเค แล้วก็ใช้ผ้าหลวงด้วย โอ้โห ผ้าหลวงก็น่าจะแพงนะ ผมดูก่อนนะ ผ้าหลวงทำไงวะ ผ้าหลวง เอ่อ ต้องมาที่อันนี้ ผ้า โอ้โห ผ้าหลวงก็แพงแล้วครับ เดี๋ยวว่าแต่เหล็กกล้าหลวงไอ้ผ้าหลวงก็แพงแล้วนะ เอ่อ ครับ ได้มาก่อนแล้วกัน อ่ะ สูงสุดไปเลย โอเคนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราสร้างไอ้เจ้าเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรเพิ่มเติมได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลองซื้อเกาะใหม่ดูครับเพื่อนๆ ผมเก็บตังค์มาเจ็ดร้อยแล้วนะ เอ่อ ซื้อเกาะใหม่กันดีกว่า มันเรือนี่ครับ ห้าร้อยหกสิบนะ ถูกสุดแล้วนะ นอกนั้นเป็นพันหมดเลยนะครับ มีเก้าร้อยหกสิบตรงนี้นะ ห้าร้อยหกสิบ โอเค ซื้อมาเลยครับ เอ้ย เจออีกแล้ว คุณปู่กุ้ยจู้ เดี๋ยวกันนะ คุณปู่มาอีกตัวนะครับ ไอ้นั่นมันตาลุง อันนี้เป็นตาปู่ ตาปู่งั้นเหรอ ไหนดูซิว่าเก็บได้ไหม โอเค เดี๋ยวนะ ผมต้องเคลียร์เส้นทางก่อน เคลียร์เส้นทาง เคลียร์แบบนี้ได้เงิน อะไรล่ะครับผม เอ้ย โดนอะไร ทำไมผมเสียเลือด ไอ้สลาม ไอ้สลาม โอเค เคลียร์เส้นทางแบบนี้ ได้เงิน อืม อืม โอ้ เวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ไหนดูดิว่าอัพอะไรดี เวลยี่สิบเอ็ด อัพมาเป็นอะไรดีครับผม ตอนนี้เรื่องต่อราคา เรื่องสิ่งทอ เอ่อ ได้บูทกับถุงมือนะ แต่ว่าผมว่าต้องใช้หนังเยอะแน่เลยอะ อืม ถ้าเป็น ถ้าเป็นงานถลุงทำงานเร็วขึ้น ขุดเจาะจะได้น้ำมันหรือเปล่า หรืออันนี้ดีครับ ปลดล็อกเมืองหินนะ อืม ทำไมมันขึ้นมาฝากเงินก็ไม่รู้นะ ลองดูไหม ลองดูครับ ปลดล็อกมาเลย แล้วนี่อัพมาเป็นความกล้าหาญ สิ่งปลูกสร้างเกษตรกรรมทำงานเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ โอเค ไหนดูดิว่าเราสามารถที่จะ คราฟอะไรได้บ้างนะ อ่า ไปที่คราฟ ไปที่ ฟาร์มใช่ไหม เหมืองหินครับ เออขาดหยกสี่อันนะ เฮ้ย นี่ป่ะ นี่ป่ะ อันนี้คือเต่า เต่าป่ะ เดี๋ยวก่อนนะผมต้องสร้าง เดี๋ยวก่อน สร้างไอ้นี่ก่อน สร้างไปที่ฟาร์ม ไปที่สะพาน โอเค ผมต้องสร้างสะพานข้ามไปหาก่อนนะ อันนี้ใช่เต่าทองที่เราตามหาหรือเปล่าครับ ถ้าใช่นี่แหลมเลยนะ ใช่เลย โอ้ my god เต่าทอง ฉันเจอแกแล้วนะ ไหนอันนี้อะไรอะแร่อะไรครับ โอเค ก็เป็นทองเหมือนกันนะ เฮ้ยไปหาคุณปู่นะผมอยากได้ไอ้เป็ดอยู่ข้างบนหัวคุณปู่อะ ผมจะได้ไหม เป็ด อยากได้เป็ดนะครับ อ่ะ วางสะพานให้คุณปู่หน่อย เฮ้ยผมเจอศัตรูของเราว่ะ ศัตรู ยืนทำอะไรจ๊ะ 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 อืม ทุบมั่วซั่ว ทุบมั่วซั่ว ทุบมั่วซั่วได้ไงฮะ ไหนไปคุยคุณปูหน่อยครับ สวัสดีครับ ไปคนเดียวมันอันตรายนะ เอานี่ไป ฮะ เอาขี้ไปเหรอ เดี๋ยว เพื่อนนกของข้า บอกให้ข้ารู้เกี่ยวกับไข่ทองคำ ทั้งชีวิตนี้ข้าไม่เคยเห็นสักฟอง แต่ข้าก็อยากเห็นอยู่แล้วแหละ ถ้าใครมีสักคนหนึ่งที่ยังหนุ่มแน่นและเจ๋งพอที่จะหามาให้ข้าได้สักฟอง อ๋อ เขาต้องการไข่ทองคำครับ แต่ประเด็นคือ เราจะไปหามันมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ อ่า เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นผมจะต้องสร้างไอ้นี่ก่อนนะ ไอ้สะพานเนี่ย เอาให้มันเต็ม เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เห็นเหมือน เห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหมน่ะ ตังฟรีเหรอ มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เอ่อ แล้วถ้าผมขุดไอ้ไม้ต้นนี้มันจะเป็นอะไรเปล่า จึ๊บ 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 ได้อะไรครับ ก็ได้ไม้ ไม้ปกตินะ เฮ้ย นี่พริก พริกแล้วก็เยลลี่ โอ้ ผมจะไปหาไข่ทองคำจากที่ไหนล่ะครับลุง เฮ้ย หนุ่มพเนจรมาอีกแล้วเพื่อนๆ หนุ่มพเนจรว่ะ โอ้ นี่อ่ะ เหล็กโคตรแพง ไม่มีอะไรถูกๆเลยนะครับ อัญมณีในตำนาน หนังไม่พอ เอ่อ ผมต้องขายอะไรไปสักอย่างไหม ขายอะไรดีนะ ไม่มีอะไรขายไม่เอาแล้วกัน ไปใส่ bundle ก่อนนะ bundle โอเค ตอนนี้ผมขาดเต่าทองผีเสื้อนะครับ แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้อีกตัวหนึ่งนะ สามตัว โอเค เต่าทองเรามีหนึ่งตัวแล้ว เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ใส่ bundle เรียบร้อยครับ ไป โอเคครับ วันนี้ก็เล่นกันมาพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ up level กันไปเยอะแยะแล้ว แล้วก็เปิดเกาะวันนี้เยอะมากเลยนะครับผม โอ้โห กี่เกาะวะเนี่ย เยอะเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ได้ผจญภัยกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องหยุดความสนุกไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอใน part หน้าดีกว่านะครับ ใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าแล้วกัน สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าทุกคน บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย